สนิทกับผู้รับเหมารายนี้ไหม
ไม่ครับ
เจอเขาทุกวันไหม
เจอทุกวัน
ได้มีการพูดคุยอะไรกันบ้างไหม
มีแต่เขามาเข้าห้องน้ำตรงนี้ไง
อืมเขาพูดคุยถึงปัญหาส่วนตัวที่เขามีหรือปัญหาทางบ้านอะไรอย่างนี้บ้างไหมให้ลุงฟังบ้างไหมไม่ได้เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยเหรอ
ไม่มี ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
อืมล่าสุดก่อนที่เขาจะเขาจะไปเนี่ยเขาเขามาคุยกับลุงว่าอะไรบ้าง
เขาบอกเขาบอกว่าเขาไม่สบาย
อืม
บอกว่าผู้รับเหมาอะไร ไม่โอนตังค์ให้
อ่า
อย่างเงี้ย เขาบอก
อ๋อช่างคนนี้บอกว่าผู้รับเหมาไม่ยอมโอนตังค์ให้
ใช่
อ่าเขาก็เลยไปเลยเก็บของไปเลย
ไปเลย
อืมลุงรู้ไหมว่าของที่เขาเอาไปเป็นไม่ใช่ของเขา รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เราคิดเป็นของเขาอะเนาะอ๋อ
ใช่ครับ ผมก็นึกว่ามันเป็นของเขาไง
อืม ล่าสุดเมื่อเช้านี้ที่คุยกันคือเขาเห็นว่าเขาเอากับข้าวมาให้ลุงด้วย
ใช่ เอากับข้าวมาให้ลุง
อืม
เอ้า ยาม หนูให้ต้มหมูหม้อหนึ่ง
อืม
เออ หนูไม่กินแล้ว หนูจะกลับบ้านแล้ว
อืม
อืม
ตอนที่เขามาให้นี่คือมากันกี่คนคุณลุงเห็นไหม
มาคนเดียว
มาคนเดียวอ๋อ
เมียเขาคนเดียว
เมียเขาเดินมาให้เนาะ
เออ
อ๋อ
เดินเอามาให้แล้ว แล้วลุงก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วลุงก็เดินข้ามไปนู้น
อืมอะไรไม่มีเหรอว่าจะอยู่จะไม่อยู่แล้วจะไปแล้วอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่มี มีแต่บ่นว่าแค่ว่า ผู้รับเหมาไอ้ที่เขาจ้างอยู่อ่ะไม่ยอมโอนเงินให้เขา
อ๋อ ไม่ยอมโอนเงินให้
ตามเวลา
อ๋อ
เขาพูดอย่างนี้และไอ้เราก็ไม่รู้
อืมเขาพูดอย่างนี้เนาะ เขาก็มาระบายให้เราฟังอย่างนี้เนาะอืม
อ่า แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาโอนเงินกันตอนไหน
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาโอนเงินกันตอนไหน
โอนหรือเปล่าเนาะอ๋อเราก็ไม่รู้นะเรื่องนี้เนาะอืม
อ่า ใช่ใช่เรื่องของเขา
โอเคอ๋อมีคนกลางคืนเนาะ
เช้า ใช่ครับ
โอเค
งวดแล้วเบิกเกินเบิกเกินงวดนั้น
ครับ แล้วเขาเรื่องของคนงานค่าแรงวัสดุอุปกรณ์
อ่า
วัสดุอุปกรณ์ก็เล็กๆติดกับที่เขา
อืมรู้สึก
แล้วก็ท
อ๋อ
นู่นเนี่ยนู่นเลย
ำใช่แล้วนี่นี่ฝั่งนู้นเขาก็แค่ทำเหล็กไว้
นู่น
ครับ
ฝั่งนู้นแค่ทำเหล็ก
กับ กับกับเทลีนไว้ให้เราอันนี้เขาเขาเทต้อง
ครับตรงนี้
เขาก็ ทำงานเขาก็ ทำของเขาเรื่อยๆอ่ะงานเขาทำไม่รีบ เดี๋ยวแต่แต่เขาชอบ
ชอบกลับบ้าน
กลับบ้าน
อืมผมถามนิดนึงโครงการเนี้ยเป็นโครงการที่เราประมูลมาได้ เราเราเราสร้างเราทำอะไรบ้างพี่ตรงนี้
ใช่ เอ่อ
ของ
กำแพง
ตรงนี้กำแพงกำแพง
หมู่บ้านนี้
กำแพงแล้วก็เขื่อน
แล้วก็เขื่อน
ครับ
ครับ
อืมกำแพงแล้วก็เขื่อนของหมู่บ้านเนาะ
ใช่ครับ
ครับตรงนี้เราเราจ้างช่างช่างชื่อชา
อ่า
ใช่
ตาชาเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ใช่
เป็นการให้เงินไปก่อนไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ให้ให้
ถ้าทยอยเบิกตามงวด
ให้ทยอยเบิกตามงวด
ครับอืมยังไงต่อครับงานเสร็จไหม
ก็เขาก็ทำก็ทำได้งวดอ่ะก็ก็คือว่าทำตามงวด
ครับ
ทำเสร็จก็คือเบิกทำเสร็จก็คือเบิกแต่ว่าเบิกก้อนแรกอ่ะ หกหมื่นแล้วก็มียิบย่อยแบบว่าสองหมื่น หมื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบไปเรื่อยๆแต่ว่า
อืม
ก็คือเบิกไปแบบทยอยเบิกอะไม่ได้เบิก
ครับ
เป็นก้อนๆเยอะๆใช่
อืม ครับ ครับ แต่จนตั้งแต่งวดแรกจนสุดท้ายเนี่ยเขาเบิกไปประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้เบิกไปสามสามแสนสี่แสนได้ประมาณประมาณนั้น
สามสี่แสนได้อืม กับงานที่ที่เราเห็นที่เขาทำให้เรานี่
อืมใช่
ถือว่าเป็นยังไงครับตรงนี้
ใช่ มันทำไม่ได้งวดไง
มันมัน
อืม
มันช้า
เขาเบิกเขาเบิกเกินแล้วก็ช้าด้วย
ครับ
คือเนี่ยคือหนูจะโดนปรับแล้วประเด็นอะ
อืม
งานเนี่ยอันเนี้ยหนูจะโดนปรับแล้วเพราะว่า
เราจะต้องส่งงานแล้ว
ใช่คือหนูจะได้คือมันจะได้เลิกส่งงานแล้วแต่คืองานมันไม่เสร็จเลยหนูก็ต้องเอาลูกน้องชุดอื่นอะมาลง
ครับ อืม
ใช่แล้วเนี่ยคืองานหนูก็จะต้องโดนปรับแล้วเขาก็ไม่เร่งงานให้หนู
ครับ อืม
แล้วเขาก็อะไรเบิกตังค์กลับบ้านเอาลูกน้อง
อืม
แล้วก็ลูกน้องกลับบ้าน
ครับ
แล้วก็ลูกน้องมาลูกน้องกลับบ้านลูกน้องมาแต่
ประมาณนี้
อืม
พอหนูมาดูงานมันก็ตลอดงาน
<laughs> ตลอดงานเลย
อืม
จนเนี่ยจนเนี่ยสุดท้ายเลยก็สุดท้ายหนูให้เขาเมื่อวานแปดโมง
ครับ
สองหมื่น
สองหมื่น
บอกว่าลูกน้องจะไม่ยอมทำไม่ยอมทำงานอ้างหน้าอ้างนี่หนูก็โอนไปสองหมื่นเสร็จปั๊บเก้าโมงยามโทรมาเขาไปแล้วขนของไปหมดเลย
อืม อืม
ไม่ทำแล้วโทรหาก็ติดต่อไม่ได้แล้ว
ติดต่อไม่ได้ ขนของไปหมดเลย
ใช่
ขนขนของเราไปด้วย
ใช่ขนเครื่องมือเราไปด้วย
อืม เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือของเราไม่ใช่ของเขาเนาะ
ใช่เครื่องมือของเราขนเครื่องมือเราไปด้วย
อ๋อ ครับ เราเราสามารถติดต่อเขาได้อยู่ไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้แล้วติดต่อใครไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว อืม ครับล่าสุดที่คุยกันคุยกัน
ใช่
เขาเขาคุยกัน
คุยกันเรื่องเงิน
ครับ
ล่าสุดที่คุยกันคือเมื่อวานตอนเช้าคุยกับภรรยาเขา
อืม ครับ
เรื่องเงินว่าเขาจะเบิกเงินสองหมื่นอ่ะขอให้โอนตังไว้ให้เขาเราก็โอนพอโอนไปปั๊บเขาก็หนีทิ้งงานแล้วก็ขโมยเครื่องมือไป
อืม อืม ขโมยเครื่องมือไปด้วยครับอืม
ใช่
เราได้มีการสอบถามลูกน้องของเขาไหมว่าเขาไปไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่
ลูกน้องเขาก็เอาไปด้วย
ลูกน้องเขาก็ไปด้วยลูกน้องเขาอะหก
ไปด้วยยกชุดเลย
ยกชุดไปหมดเลย
อืม
ใช่
ครับเบื้องต้นได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วยังครับ
แจ้งแล้วค่ะ
ครับ ทางเจ้าหน้าที่ว่าไงบ้างครับตรงนี้
ก็เดี๋ยวเขาจะเข้ามาตรวจสอบพื้นที่
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวแจ้งไปให้ปากคำที่โรงพัก
อืม ครับ ตรงนี้พอเราเราเราเห็นว่าทางช่างคนนี้เขาทิ้งงานเราแล้ว นี้เราจะจัดการยังไงต่อครับตรงนี้จะโดน
ก็ต้องหาช่างอื่นมาลงอะหาใช้งานอื่นคนงานอื่น
อืม อืม ก็ต้องก็ต้องเสียตังค์เพิ่มอีกเนาะ
มาลง มาลงแล้วก็ใช่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วก็ต้องทำงานต่อไม่งั้นมันโดนปรับเยอะมันเสียหายเยอะ
อืม อืม ครับ มีอะไรอยากจะ
ว่าต้มหมูที่ฝากให้ยามยามบอกอร่อยมากแต่เอาเครื่องมือมาคืนเถอะ
อืม ครับ เราอยากเขากลับมาทำงานให้เราเสร็จไหม
มาไม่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 ถามว่าจะมาคือหนูก็ไม่ได้อยากจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเขามันก็เหมือนมันก็คนรู้จักกันคุ้นเคยกันแต่ว่าถ้าเขาไม่อยากทำงานกับเราอย่างเงี้ยเออก็บอกมาตรงว่าทำไม่ได้อะไรเงี้ยจะก็ก็บอกกันไงไม่ใช่ว่าทิ้งแล้วเอาเครื่องมือเราไปอย่างเงี้ยคือเราเสียหาย
ครับ
แล้วเราจะให้ลูกน้องคนอื่นมาทำอย่างเงี้ยแล้วเครื่องมือเรา
ก็ต้องซื้อใหม่อีก
อะไรเงี้ยมันก็ต้องซื้อมาอีกอะไรอีกคือคือมันมีแต่มันมันมีแต่เสียน่ะเออมัน
อืม อืม ครับ
มันเยอะ
แล้วก็งานก็ต้องต้องส่งแล้วใกล้ส่งแล้วถ้าส่งไม่ทันก็โดนปรับอีก
ใช่ใช่ ใช่
นี่นี่เอาคนงานที่มีนี่
อืม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโยนลงมาก่อน ที่เขาเหลือไว้ให้นะ
อ่าถ้าเขาเหลือไว้ให้
อันนี้อันนี้ยามเขาไปเก็บมาให้นี่
อืม
อ๋อ นี่นะที่ลุงบอกแฉลงเนี่ยนะ
อ่าใช่
ใช่
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ปูน
เหลือปูน
ปูนอีกสี่ถุง
มันหนักเลยไม่แบก
ปูปูเขาก็
แต่เรื่องเบิกเงินมันเป็นมันเป็นเรื่องสัญญานะครับ เป็นเรื่องทางแพ่งนะ
แก้
ใช่ใช่ขอ
เพราะว่าของแฟน
นะก็เป็นเจ้าของร่วมกันเนาะ
แต่เกินมาประมาณแสนที่ที่ที่มันเกินจากหน้างานที่ทำอะ
อ๋อเกินมาอ๋อ อ่าทยอยเบิกไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ ดีมันเสร็จไปแล้วไง
ตอนนี้ก็คือเหมือนเหมือนเขาบล็อกบล็อกการติดต่อกับเราไปเลย
ใช่
ติดต่อเขาไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
หนึ่งสอง